โอ้ แกยำรวมเบอร์อาตยามะ หนูจะกินแบบนั้นแล้วอะกินปูนออกแล้วดูถุง โอ้โห แกดูน้ำยำดิ ว้าว ต้องขอบคุณน้องชายสุดหล่อ ทำไมก็ไม่ได้กินนะจ้าโอ้โห ไม่แล้วจะกินยังไงให้หมดวะเนี่ย แค่ส้มตำถุงนึงก็กินสามวันอะแบ่งกินสามวันอะไม่ใช่กินตามโภชนานะ โอ้โหดูดิ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยอะ ปูอะเป็นปูม้าไข่แบบนี้ น้ำลายไหลอะ หอมหอมไปหมดไข่แดงเค็ม ดีอะดีมากบ้าไปแล้วกินคนเดียวหมดนี่ <laughs> อันนี้ของแรคอหมูทอด เราเข้าใจได้นะว่าอาหารพัทยามันราคาแค่ไหนอะมันราคาแบบเนี่ยอันเนี้ยเก้าสิบห้าบาทก็ราคาพัทยาเออคือตอนไปสมัยเด็กๆอะไปเที่ยวพัทยาบางแสนอะไรเงี้ย ไก่ย่างอะตอนนั้นไปเที่ยวพัทยากลางไก่ย่างอะไม้เดียวอะสมัยเด็กเลยนะมหนึ่งมสองอะ ไก่ย่างไม้ละห้าสิบ แม่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่สองร้อยสามร้อยหรอ อันนี้ แรกหนึ่งอย่างกุ้งแก้วแช่น้ำปลาแก แล้วประเด็นคืออะไรปะกลับบ้านอะเขาแพ็คมาดีมากเลยแกดีแบบดีอะเออแพ็คมาดีอะดูดิ เออทำดีเลยอะอืมถึงว่าสาขาพัทยาถึงแบบมีคนเข้าเยอะ แต่อีกอันนึงอะที่แรเลยคือสาขาระยองอันนี้มาไกลนะกุ้งเหมือนแบบจะค่อนข้างสุกแล้วเพราะว่าน้องร้อน หอมมากแล้วเครื่องเคียงเขาก็เหมือนกินที่ร้านเลย ก็จะมีใบมิ้นท์เหรอน้ำจิ้มสองอย่างแล้วก็อุ้ยกระเทียมโทนนะแกอยากชิมอ่ะอยากชิมอยากชิม อยากชิมอ่ะชิมเลยดีกว่า แกะนี้ให้หน่อยแกะนี้ให้หน่อย ว้าว น้ำจิ้มน้ำจิ้มแดงเขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มหวานเหรอแล้วอันนี้เป็นน้ำจิ้มแซ่บเหรออันนี้น้ำจิ้มเขียวน้ำจิ้มแซ่บเหรอนี่น้ำน้ำจิ้มแดงน้ำจิ้มหวานเหรอแล้วก็ดูกระเทียมโทนดิโอ้โหเอาไปคัดสรรมาจากไหนวะ มั่ว ชิมน้ำจิ้มแดงก่อนที่เขาบอกเป็นน้ำจิ้มหวานอืมหวาน จิ้มเขียวอืมต่าง จิ้มแดงอันนี้น้ำจิ้มหวาน จิ้มเขียวอันนี้ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสีแดงคือจะหวานนำน้ำจิ้มเขียวคือเปรี้ยวนำ ลองสิเขาบอกว่ามันต้องผสมกัน อืม อันนี้นะนี่นะ หนึ่งนะ ใบมิ้นนะ ว้าย นะ อืม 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 อ่ะโคตรดี ดีมาก เจ๋งอ่ะ อร่อยแบบ สุด
ลองกัน
เนี่ยเนี่ย นี่ยำ
กินยังไงกินนี้ก็กิน
จริงเอาสองอย่างรวม น้ำจิ้มอ่ะอันนี้หวานน้ำนี้เปรี้ยวน้ำแล้วกินกระเทียมโทนแบบเด็ด อือหือ อืม เป็นคนที่ไม่ชอบไข่แดงเค็มอยู่แล้ว โอ้ยตายตาย สลบเลย อืม อยากกินกินยำหอยแครง อือ อือ เราเนี้ก่อนกระเทียม
รวมหมดเลย
อืม อืมอืม นี่ปูอะไรอ่ะปูจืดเหรอ ชิม อืม ปูจืดทำไมอร่อยแบบนี้อ่ะ อร่อยมากจะคันไหม อืม เลือกกินไม่ถูกแหละ อืม คอหมูย่าง คอหมูย่าง ส่วนตัวนะอันนี้น้ำยำไม่ไม่ไม่ได้ปลาร้านะ เราอะของทะเลอะมันค่อนข้างที่แบบ มีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่ใช่ป่ะถ้าเราใส่น้ำปลาร้าไปอะน้ำปลาร้ามันจะแบบแอบอันนั้นนิดนึงพอแบบมาผสมกันแล้วอะสำหรับส่วนตัวแล้วว่ามันคาวก็เลยไม่ใส่น้ำปลาร้า อืมเป็นคนที่ กินยำจะไม่ใส่น้ำปลาร้า <coughs> ใช่นะอันเนี้ยที่เลือกกินอยู่เนี่ยคือกินคนเดียวไม่มีใครกินด้วยก็เลยกินในนี้ได้ ถ้ากินส้มตำจะใส่ปลาร้าแต่ถ้ากินยำไม่ใส่ปลาร้าลองดูนะอืม ร้านยำ เออถ้ารสชาตินี้ก็คือต้องให้เขาแหละให้เขาเลย ดีสมคำร่ำลือสาขาพัทยาสำหรับสาขากรุงเทพอะเหมือนมีหลายคนบอกแล้วก็ไปอ่านรีวิวมาเขาบอกมันจะ drop กว่าตอนนี้หน่อยแต่ส่วนตัวไม่เคยไปแล้วส่วนตัวก็ไม่ได้ไปพัทยาฝากเขาหิ้วมาให้ ขอบคุณน้องชายสุดหล่อที่หิ้วมาให้ด้วยนะ ดีอาฟเตอร์ยำพัทยาจ้ะแกยำเขาอะมันดีมันดีทุกอย่างแหละ เป็นยำที่แบบซดน้ำยำได้อะ มันตัดความเชื่อออกหมดเลยนะแบบเคยเป็นบาร์ที่แบบมีของอร่อยแล้วแบบกระหมิดกระเมียนกินไม่อยากให้มันหมดอะ เป็นอยู่อะ น้ำยำเขาดีมาก เรามีความเชื่อนะว่าปูเนี่ย ปูดำเหรอเขาเรียกปูจืดเหรอเนี่ยเนี่ยเขากินอะไรกันวะอะไรเงี้ย แล้วแม่งวันเนี้ยกินเอง คือเฮ้ยมันมีเนื้อเว้ย อืม แล้วมันหวานอะ แล้วมันอร่อยอะ อืม มันอร่อยมาก ต้องได้ไปนั่งกินหน้าร้านสักครั้งนะดูดิดูดู ดูดู อืม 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 แล้วหมูยอบนอ่ะ ก็อุบลจริงๆนะ แอบคล้ายของที่มันอยู่ในแมคโคร ที่เป็นแผ่นๆรสชาติคล้ายๆกัน ดูดิ แต่ส่วนตัวเป็นคนไม่กินไข่แดงเค็มอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเหม็นคาว อันนี้ก็ดีนะแต่สำหรับส่วนตัวว่ามันเหม็นคาว ดิชอบไข่แครงแบบเนี้ยอืมอืม ส่วนน้ำยำไปหนึ่งกลุ่ม เจ๊ไม่กินเหรอเนี่ย อืม คอหมูย่างเอ้ยไม่ใช่ คอหมูทอดดูนะดูนะ เอาเอา ส่วนน้ำยำ อืม ส่วนตัวชอบน้ำยำแบบนี้ อร่อยอร่อย อ๋อ ดีคือซื้อแถวเนี้ยยำปูม้าก็ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอยู่แล้วหนึ่งกล่องประมาณสองตัว นี่ กินได้หมดวะ อืม ทำของเขาอร่อย แกมันดีมันดีมากเลยอะ อยากไปนั่งกินที่ร้านเนาะมันจะฟินน่าดูอะ แล้วถ้าไปกินที่ร้านแล้วไปกันสองคน เราสั่งคงต้องสั่งเยอะแล้วห่อกลับเหรอ <laughs> อยากไปอะอยากไปกินที่ร้านแล้วแกอร่อย ตอนนี้คืออาต้มยำที่หนึ่งเลยนะ ตอนแรกอะ ให้เลยอะ ที่หนึ่งคือ ร้านแถวบ้านร้านส้มตำตำนานนัวโอ้โหร้านเนี้ยตำส้มเด็ดเด็ดเลยแล้วก็ร้านที่สองเออ สเตชัน อะไรวะสระกระจมอะ สเตชันแซ่บเหรอ เออที่มีสองสาขาอร่อยอันนั้นก็อร่อยตำอร่อย อาหารอร่อยทุกอย่างไปเสาร์อาทิตย์ร้านเต็ม แล้วแต่ตอนเนี้ย ให้อาฟเตอร์ยำ ที่หนึ่งในดวงใจเลยอยากกินอันนี้อีกยำเจ๊ฝนเหรออยากกินเดี๋ยวต้องไปลอง บ๊ายบายกินแซ่บดี